วันนี้จัดส่งฝรั่งกิมจูนะครับ พร้อมปลูกใบสวยๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่จังหวัดโคราชนะครับ ก็จะส่งไปโดย เหมาตู้นะครับโลพาเลตของไปรษณีย์ไทยนะครับ ด่วน อี เอ็ม เอส นะครับ จำนวนหนึ่งร้อยต้นนะครับ ก็ราคาส่งร้อยต้นก็ต้นละสามสิบห้าบาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ช่วงนี้ก็ จะหมดรุ่นแล้วแต่ว่าให้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สั่ง จองและทักมาได้นะครับ ก็จะลงถุงดำอยู่ประมาณห้าร้อยต้นนะครับห้าร้อยกิ่งนะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้แล้วนะครับ ไร่ประณิตานี้ก็อยู่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือติดตามที่ช่อง YouTube นะครับ บ้านสวนไร่ประณิตาได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ